อันนี้วิธีการต้มน้ำขิงสำหรับคนคลอดลูกทานนะคะ อันนี้ขิงขิงแก่หนึ่งโลนะคะ ล้างขัดเปลือกให้สะอาดแล้วก็เอามาทุบ ทุบให้แตกๆแล้วก็มาใส่น้ำต้มนะคะ เนี่ยค่ะ พอน้ำเดือดเนี่ยสักต้มสักยี่สิบนาที แล้วก็ปิดกรองออกนะคะ นี่ต้มไปยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วเราก็เอามากรอง เนี่ยค่ะ มากรองใส่อีกหม้อหนึ่งนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาใส่ต้มอีกนะคะ ทำแบบนี้อีกสองรอบนะคะ ต้มทั้งหมดสามรอบแล้วก็กรอง นะคะ อันนี้น้ำเดือดแล้วก็ต้มไปยี่สิบนาที แล้วก็ไปเทใส่อีกหม้อหนึ่งแล้วก็กรองนะคะ อันนี้ต้มครบสามรอบแล้วนะคะ กรองแล้วก็ใส่ในหม้อใหญ่ เดี๋ยวเพิ่มน้ำเปล่าอีกสักครึ่งลิตรนะคะ ไม่งั้นมันจะ รสชาติจะฉุนเข้มข้นมาก เพิ่มน้ำอีกประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งลิตร แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ อันนี้คือน้ำผึ้ง ของจังหวัดแพร่นะคะ ซื้อยกแกลลอนมาเลย เป็นผึ้งเลี้ยง ใส่แล้วก็ลองชิมดูก่อนนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ถ้าชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่ม อันนี้เราจะใส่น้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลใส่แดงนะคะ ของไร่ทิพย์ ใส่เพิ่ม เพราะว่าน้ำผึ้งจะไม่ค่อยหวานมาก อันนี้ค่ะ ใส่สักทัพพีหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวต้มให้เดือด ให้เดือดแล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ชอบชอบ หวานไม่ชอบหวานก็ ตามตามชอบเลยค่ะ พอเดือดแล้วก็เสร็จนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอเริ่มเริ่มจะเดือดแล้วจะมีฟองนะคะ ก็ช้อนฟองทิ้งนะคะ พอเดือดแล้วก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็ปล่อยให้เย็นแล้วก็กรอกใส่ขวดแล้วใส่กระบอกเอาไว้แช่ตู้เย็นไว้ แต่ถ้าหากว่าคนคลอดลูกก็ใส่กระติกน้ำร้อนเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เสียบทานอุ่นๆร้อนๆได้เลยค่ะ เรียกน้ำนมดีมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ